สวัสดีค่ะ ยุคนี้อาชีพเดียวไม่พอแน่นอน ตัวตัวเองก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำอินดีมควบคู่กันไปด้วย อินดีมตอบโจทย์มากๆค่ะในยุคนี้ เพราะเราไม่จำเป็นต้องเดินทางประชุม ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่เก่งไม่เป็นขอแค่คุณเข้ามาเริ่มให้ได้ค่ะ มาทำงานร่วมกับทีมวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงก็สามารถที่จะสร้างรายได้สูงสุดวันละ สี่ร้อยถึงสี่หมื่น บาทต่อวัน และที่สำคัญเรามีคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านเป็นเจ้าของ หลายๆคนจะรู้จักคุณก้องแค่ว่าท่านเป็นพิธีกรและก็ดารา แต่จริงๆแล้วท่านทำธุรกิจอีกหลากหลายธุรกิจมาก และทุกๆธุรกิจของท่านล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จ ท่านก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จมากมาย ทำให้ท่านเกิดแนวคิด ที่ว่าทุกคนบนโลกนี้สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้ามีเครื่องมือใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง และท่านก็ได้ก่อตั้งอินดีมกรุ๊ปขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือนั้นค่ะ และท่านก็มีแนวคิดที่ว่าธุรกิจใดที่สามารถช่วยแก้ปัญหาคนหมู่มากได้ ธุรกิจนั้นจะเติบโตเร็วมาก และก็ทำให้คนที่เข้ามาร่วมทำธุรกิจนั้นสามารถร่ำรวยได้ และแต่ก็เชื่อมั่นมากๆค่ะว่าอินดีมคือธุรกิจนั้น เรามีระบบมีทีมผู้นำที่ประสบความสำเร็จมากมายที่พี่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่เขาได้ พี่ๆเหล่านั้นพร้อมที่จะมาช่วยเหลือมาช่วยสอนเราแบบจับมือทำ โดยตัวเองก็เป็นแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งที่มีโอกาสได้เข้ามาทำอินดีมและสามารถทำคุณสมบัติผ่านซุปเปอร์สตาร์ได้และรับได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมาย และตัวตัวเองก็จะมายืนอยู่จุดนี้ไม่ได้เลย ถ้าแต่ไม่มีพี่ๆทีมงานไม่มีระบบที่เราสามารถทำได้ทุกคนเรียนรู้ลงมือทำทำตามระบบทำตามผู้นำที่พี่ๆเขาพร้อมช่วยเหลือยินดีแบ่งปันให้กับทุกท่านเนาะแค่คุณเข้ามาเริ่มให้ได้ค่ะ แบ่งเวลาเข้ามาทำงานกับทีมวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง เราก็สามารถที่จะสร้างรายได้ แล้วก็นำรายได้นั้นไปปลดหนี้ปลดล็อกชีวิต ก็อยากแบ่งปันโอกาสดีๆให้สำหรับคนที่กำลังมองหารายได้เสริมรายได้เพิ่มอยู่นะคะ อินดีมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แต๋วมั่นใจมากๆค่ะว่าทุกคนสามารถเข้ามาเริ่มต้นได้ แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ไม่เก่งไม่เป็นขอแค่คุณเข้ามาเริ่มต้นให้ได้นะคะ มาจับมือสำเร็จไปพร้อมๆกับทีม แต๋วอินดีมและพี่ๆทีมงานยินดีต้อนรับล่วงหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ